น่าทานมากค่ะท่านผู้ชม
ได้ดีจ้ะ เดียว ปลากระพงไม่ชุดเดียว ไม่เดินมาเนี่ยปลาพงชุดเดียว นั่นปลาพง
เป็นไข่นะพี่นะ มันเยิ้มเลยจ้ะ โอ้ยฉ่ำๆอ๋อนี่หัวกะทิเหรอคะ อันนี้คือราคาโลเท่าไหร่คะพี่ นี่นะคะ อือหือ หือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านฟาร์มกุ้งนะคะ วันนี้เรามาแนะนำร้าน ฟาร์มกุ้งสดสายฟ้านะคะท่านผู้ชมขายดีมากนะคะ พิกัดนะคะจะอยู่ที่ เป็นวงเวียนเจ้าพ่อเขาตกอะค่ะอำเภอพระพุทธบาทนะคะจังหวัดสระบุรีนะคะหรือว่าฝั่งตรงข้ามของตลาดแดงนะคะท่านผู้ชม ไปจัดเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านเลยนะคะ เป็นร้านฟาร์มกุ้งสายฟ้านะคะท่านผู้ชมเป็นกุ้งสดนะคะคุณภาพจาก CP นะคะ สายพันธุ์คัดพิเศษนะคะสดหวานแน่นนะคะ นี่แล้วก็ขายดีมากนะคะท่านผู้ชม มีบริการนึ่ง ย่างฟรีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านนะคะ ราคานี่ก็ถูกอยู่นะแอบถูกอยู่นะท่านผู้ชมนี่นะคะ อันนี้เราเริ่มจากหมึกหอมนะคะโลละ300นะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นหมึกกระดองนะ200 บาท สดมากนะคะ อันนี้เป็น กล้วยนะคะหมึกกล้วยนะคะ260นะคะ น้องตัวโตมากนะคะแล้วก็สดมากนะคะ เราก็จะมีเป็นพวกหมึกยักษ์นะคะหมึกกระดองนะคะ คือแบบ สดจริงๆค่ะท่านผู้ชม ราคาไม่แพงนะ แต่จริงๆอันนี้คือหมึกสาย200นะคะ โซนนี้จะเป็นพวกปูเนื้อนะคะเป็นนะคะเป็นหอยนะคะ
นี่ค่ะ2 โล
หอยหวาน160ค่ะท่านผู้ชม
กิโลด้วยนะคะ
160 บาท
ข้างบนคือเป็นกิโล ด้านล่างจะเป็นราคาเงินนะคะ
อันนี้ ปูดำนะท่านผู้ชม500 บาทนะคะโลละ500
ตรงกลางจะเป็นราคาของ
ฟาร์มกุ้งสดสายฟ้านะคะปีกส่งนะคะท่านผู้ชม
ด้านนี้เลยค่ะ
กุ้งโตๆมากนะคะ ก็จะมีเป็นมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะท่านผู้ชมอยู่นี่วันอะไรบ้างคะพี่
อันนี้ อ๋อทุกวันจันทร์ครับผม
วันจันทร์วันเดียวนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีที่อื่นไหมเอ่ย
ก็มีวันพุธนะครับที่มวกเหล็กแล้วก็พัฒนานิคมครับ
พัฒนานิคมนี่คือลพบุรีเนาะ
ครับ ใช่ครับลพบุรีตรง ตลาดนัดคลองถม2ครับตรงข้ามครับ
ครับผมแล้วที่นี่คือเปิดร้านกี่โมงพี่มาตั้งร้านกี่โมง
ผมจะมาตั้งประมาณตั้งเสร็จประมาณบ่าย 2ครับเรียบร้อย
บ่าย 2 โมงเรียบร้อยแล้วนะคะถึงกี่โมงพี่ที่นี่
ใช่ ใช่ครับ มานี่ประมาณเที่ยงครับ นี่มานี่ประมาณเที่ยงครับ
แล้วก็ ถึ ง3 ทุ่มอยู่ไหมอยู่ไหม
ถึงแล้วก็ตั้งร้าน ครับ
3 ทุ่มอยู่ไหม
ถึงนี่ประมาณทุ่มครึ่งครับ
ไม่ ทุ่มครึ่งเนาะ
ปิดร้านครับ
อ๋อทุ่มครึ่งกับท่านผู้ชมเก็บร้านนะคะ แล้วก็ที่นี่รับสแกนคนละครึ่งด้วยนะพี่นะ
ครับรับครับคนละครึ่งครับ
ครับผม
ครับลองชิมกุ้งได้นะฮะ
โอเคค่ะ ครับ
กำลังย่างนะ ผมขอน้ำจิ้ม หลายไปครับ
นี่เป็นราคาของกุ้งนะคะท่านผู้ชม สดมากสดมากจ้ะแม่ไปจ้ะเดี๋ยวเราพาไปชม วิธีการย่างกุ้งนะคะที่นี่จะมีบริการย่างฟรีนะจ๊ะแล้วก็เป็นแบบนึ่งเนาะนี่จ้ะ เผาย่างนึ่งลวกน้ำจิ้มฟรีนะคะท่านผู้ชม สดมากจ้ะแม่ นะคะเรามาดูวิธีการ ย่างนะคะท่านผู้ชมโอ้ยน้องตัวโตมากนะคะ จะมีเป็นบัตรคิวแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะ โอ้ ไซส์นี่คือเป็นโลเป็นโลใช่ไหมพี่
ครับผมเป็นโล
เป็นโลค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือยกโลนะคะ แล้วก็จะนี้เป็นหนวดหมึกก็คือซื้อเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ฟรีใช่ไหมพี่ฟรีนี่ฟรีน้ำจิ้มด้วยไหม
ได้ครับ ครับผม ครับมีน้ำจิ้มด้วย
อ๋อฟรีน้ำจิ้มด้วยค่ะท่านผู้ชม
ผมคือโตละหนึ่งกระปุกนะคะ
อ๋อโลละ1กระปุกค่ะท่านผู้ชม ไซส์นี้นะคะไซส์เล็กนี่ก็มี โอ้ยเด้งๆเลยนะพี่นะ เป็นย่างเตาถ่านนะท่านผู้ชมนี่นะคะ แล้วก็ทางด้านนู้นก็จะเป็นนึ่งนะคะเป็นนึ่งเป็นลวกค่ะ
หัวใช่ไหมนี่หัวเอาให้แห้งด้วยนะ
น่าทานมากค่ะท่านผู้ชม
มีนึ่งด้วยนะครับมีนึ่งด้วย
อันนี้ขายมาแล้วกี่ปีคะพี่
ประมาณปีกว่าครับ
อ๋อปีกว่าเนาะโอเคค่ะ นี่ด้านนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่จ้ะ บริการลวกนึ่งย่างนะคะโอ้ อยากได้แบบไหนสั่งได้เลยนะคะ โอ้ยหมึกนี่สดมาก อันนี้น่าจะประมาณโลนึงแล้วพี่
ประมาณโลค่ะ
ตัวนี้
อัน
ประมาณโล
นี้ตัวนะคะ หัวอยู่นู่น เพราะใส่ด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวย่าง
โอ้ท่านผู้ชมเขาแบบทำให้แบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
จะไม่
คือแบบอย่างดีเลยนะคะ ทุ่มครึ่งนี่ก็หมดแล้วมั้งพี่ ก็คือปิดร้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ รับประกันหมึกสดค่ะท่านผู้ชม หมึกสดกุ้งสดมาก อันนี้เป็นคิวรอนะคะ คิวรอย่าง ใครมาไม่ถูกก็เป็นตลาดแดงนะคะท่านผู้ชม ฝั่งตรงข้ามนะคะ ทุกวันจันทร์นะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย สดมากจ้ะ
29ครับ 92ครับ 92พอไหมครับ
อันนี้เป็นคิวที่ทำแล้วใช่ไหมพี่โอ้โห
ค่ะค่ะนี่คิวที่ทำเสร็จนะคะ
ท่านผู้ชม หลายร้อยคิวเลยนะคะเนี่ยต่อวัน เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มฟรีนะคะ 1 โล
เบอร์ 96 ค่ะ
1 กระปุกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วนะจ๊ะ
อะไรนะ
วันนึงนี่ประมาณกี่ร้อยคิวคะ มากสุด
หลายค่ะ
หลายร้อยไหม
หลายร้อยค่ะ
โอ้ยหลายร้อยค่ะท่านผู้ชม
92 ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้เป็นบัตรคิวที่ขายไปแล้วนะคะท่านผู้ชม หลายร้อยนะคะ ต่อวันนะคะ
ได้ปะล่ะ
ค้าขายนี่พอยังคะ
185ค่ะ 85ค่ะ 185ค่ะ
ป้ามาทานบ่อยไหมคะ เคยทานหรือยัง
มาแทบทุกวันจันทร์เลย
โอ้ มาแทบทุกวันจันทร์เลยค่ะท่านผู้ชม
<chuckles>
เป็นไงคะป้า ของเขาสดเนาะ
อร่อยดีค่ะค่ะ
ของสดมากค่ะ
ค่ะ
ของสดต้องมาโอ้ทุกอาทิตย์เลยนะคะเนี่ยคุณป้าบอกนะคะ
วันจันทร์ค่ะ
ห้ามพลาดนะคะ
เขารับคนละครึ่งด้วยก็เลยแบบ
อืม ก็ยิ่งคุ้มไปใหญ่นะคะคุณป้า
มาตั้งแต่คนละครึ่งชุดแล้วนั่นน่ะ <chuckles>
อ๋อ ค่ะ ย่างเตาถ่านนะคะท่านผู้ชม
198ค่ะ
พวกของทะเลนี่คือเป็นฟาร์มของเราเองใช่ไหมคะ หรือว่า
ซื้อ ซื้อบ้างเฉย
อ๋อก็คือรับมาอีกต่อหนึ่งอ๋อค่ะ
ครับ ซื้อเพิ่ม
ปลาไทยคู่กันใช่ไหม
ของเขาก็มีเหรอไม่พอขายไม่พอขาย
ค่ะ
ซื้อเพิ่ม ขายก็ไปซื้อ
อ๋อ ของตัวเองก็มีส่วนหนึ่ง แต่ว่าไม่พอขายก็ต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมคะ โอ้
อาหารทะเลพวกนี้ หายาก
ตกเลยอย่างตัวเดียว
98 ค่ะ 98ค่ะ
ผมมาแล้วเนี่ย ปรุงมาแล้ว
ถึงทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชม
โอ้โห โพง วันนี้ไม่เอาปลากระพงมาขายเลยเนี่ย
ขายดีจ้ะ
ตัวเดียว ปลากระพงมีตัวเดียว เดินไปเดินมาเนี่ยปลากระพงตัวเดียว เต่ามาวันนี้
จะย่าง คือรอบละคิวนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวบัวแล้ว ตาเห็นมันตายตาย
เป็นใจขนาดไหน
ยัด
<chuckles>
มันมีเหลือเลยเนี่ยโอ้อยากประหยัดว่ะ
ก็ขอให้มาเบอร์เดียว
ไปตอนแกเยอะ
มันเดี๋ยว
ประมาณ5นาทีใช่ไหมพี่5นาทีต่อ1โลนะคะท่านผู้ชม
ครับหนึ่งตะแกรง
1ตะแกรงนะคะ
กุ้ง85กุ้ง85จ้ะ
ตัวโตมาก
ไอ้นี่ต้ม รับของใหม่ค่ะร้อนค่ะ
นี่ปลากระ
อันนี้เป็นหนวดค่ะท่านผู้ชม
มันเป็นหนวดยักษ์
หนวดเบบี้ยักษ์ <chuckles>
มีบีบียักษ์ด้วย
อันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นนี่ครับ
ก็คือเป็นตัวเดียวกันใช่ไหม
เป็น หัวมันแก้วครับ ครับ
นึกว่าคนสั่งแค่ 4-5 ตัว <chuckles> ไม่ใช่นะพี่
ไม่ใช่ครับอันนี้มันลน
<laughs> โอเคค่ะ ชุดเดียวกันนะคะท่านผู้ชม โอ้ยต้องไฟแรงๆนะคะ
เยอะ
ใหญ่มากค่ะ อันนี้เป็นหนวดนะคะ อันนี้ก็คือโลนะคะท่านผู้ชมตัวนี้นะคะ ถ้ามีใครสนใจนะคะร่วมลงทุนธุรกิจการกระจายกุ้งก้ามกรามนะคะแล้วก็อาหารทะเลนะคะหรือว่ารับสินค้าราคาส่งนะคะท่านผู้ชมรับกุ้งเพื่อจำหน่ายต่อนะคะมีเบอร์โทรนะคะ083นะคะ155 9258นะคะโทรมาสอบถามได้นะคะท่านผู้ชมใครที่จะ รับไปขายต่อนะคะ อันนี้สดจริงๆนะคะท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะ อันนี้คือตัวใหญ่มากนะคะโลละแค่380ค่ะท่านผู้ชม โหสดจริงค่ะแล้วคือแบบ ขายดีมากนะคะท่านผู้ชม หัวมันแก้ว ฟาร์มมาเองนะคะท่านผู้ชมสดจากฟาร์มนะคะ อันนี้เลือกได้เลยนะคะจะเอาอันไหนนะคะ หัวมันแก้ว อ๋อนี่เป็นหัวมันแก้วค่ะท่านผู้ชม เป็นไข่เลยนะพี่นะ
ครับหัวนี่อันนี้หัวมันแก้วครับแดง
ค่ะ
ตัวใหญ่
<chuckles> สดจริงๆค่ะท่านผู้ชม <chuckles> สดมาก สดๆนะคะ อันนี้เป็นเจ้าของร้านนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นหัวแก้วนะจ๊ะ มันเยิ้มเลยจ้ะ โอ้ยฉ่ำๆอ๋อนี่หัวกะทิเหรอคะ
นี่หัวกะทิอันนี้หัวกะทินะครับ ครับหัวกะทิครับ
โอ้ อันนี้คือราคาโลเท่าไหร่คะพี่ตัวนี้
38ครับ
380นะคะท่านผู้ชมได้กินกุ้งโตแบบนี้เลยนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่นะคะ ประมาณกี่ตัวโลนะพี่ไซส์นี้
แล้วนี่นะครับประมาณ14ตัวครับ
14ตัวโลค่ะท่านผู้ชม
ครับ14ตัว
โอ้โหตัวใหญ่มากค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะ ของร้านนะคะ นี่นะจ๊ะ โห ฉ่ำมากค่ะพี่ มาจ้ะ ความสดนะจ๊ะแม่ นี่นะคะ อือหือ หือ
อร่อยไหมครับ
หือ สดมากพี่น้ำจิ้มเด็ดมาก อือหือ อันนี้เขาเรียกว่า หัวกะทิเนาะพี่เนาะ
หัวกะทิครับหัวกะทิ
ก็คือกินได้เนาะพี่เนาะ
กินได้ครับกินได้มันจะอร่อยตรงหัวนะครับ
แบบนี้นะคะ signature อร่อยที่หัวนะคะท่านผู้ชมกุ้งนะคะ <chuckles> ต้องจิ้มแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แบบนี้เลย ค่ะ ไปจ้ะ พี่เอาขึ้นมา นี่ค่ะ อือหือ อืม เด็ดมากค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ค่ะหัวมันแก้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้ราคาโลละเท่าไหร่พี่
295ครับ
295 บาทค่ะ นี่นะคะโอ้ยมันแก้วนะท่านผู้ชม
มันแก้วจะมีก้อนแดงๆในบนหัวนะฮะเหมือนไข่แดงนะไข่เหลือง
ค่ะ เอาหัวก่อนเลย จะเลอะๆหน่อยค่ะท่านผู้ชม อย่างนี้นะคะ สไตล์กินกุ้งนะคะ ต้องใช้มือแบบนี้ค่ะ เนี่ยจ้ะ มาเลยจ้ะ หัวมันแก้วค่ะ อื้อหือ อืม อืม โอ้โห เด็ดทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม หัวคือแบบ ปังมากจ้ะ เราให้เจ้าของร้านนะคะ ถือกล้องให้ <laughs> นี่นะคะ แบบนี้นะคะ น้ำจิ้มโคตรเด็ดท่านผู้ชม ถ้าไม่เด็ดดูจิ้มเยอะมากค่ะ เด็ดไม่เด็ดนะคะ ไปจ้ะ อื้อหือ
น้ำจิ้มสายฟ้านะครับ
อืม อืม สุดยอดค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชม ของร้านนะคะ อันนี้ราคา 30 บาทนะพี่
30 บาทครับขวดละ 30บาทครับ
30 บาทต่อขวดนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า ก็คือว่า1โลก็จะให้ฟรีอยู่แล้วนะพี่ เป็นกระปุกหรือเปล่า
ฟรีหนึ่งกระปุกครับหนึ่งถ้วย
อ๋อเป็น1กระปุก เป็น1ถ้วยแบบเมื่อกี้ค่ะท่านผู้ชม
ซื้อหนึ่งประมาณซื้อ1,000ขึ้นไป จะแถมฟรีหนึ่งขวดนะ
ถ้าซื้อ 1,000 แถมฟรี1ขวดตัวนี้
ครับ
โอเคค่ะ นี่นะคะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ฟาร์มกุ้งสายฟ้าขอฝากร้านด้วยนะครับฟาร์มกุ้งสายฟ้าครับอยู่
ค่ะ
หินกองนะฮะหินกองหนองแคสระบุรีนะครับตรงแยกโคกแยกนะครับเป็นห้องเย็นครับฟาร์มกุ้งสายฟ้าครับ
ครับผม
ฟาร์มกุ้งสายฟ้าเรามารับจากฟาร์มนะครับฟาร์มของเราคือที่ปราจีนครับบ้านสร้างนะครับผม
ครับผม
<coughs> นะครับวันนี้เรามาขายที่ พระพุทธบาทนะครับ
ทุกวันจันทร์เนาะพี่เนาะที่นี่
ทุกวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ของเราจะวนเวียนไปครับมีพัฒนานิคมมวกเหล็กครับตอนนี้เรากำลังมี3สาขาครับถึง 4 สาขาครับ
โอ้โห 3 สาขาค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ตอนนี้เรากำลังพัฒนาไปที่ มวกเหล็ก แล้วก็ปากช่องครับ
โอ้กำลังกระจายนะพี่นะอ๋อ
ครับตอนนี้มีแล้วนะครับผมวันพุธ
โอเค
ที่มวกเหล็กแล้วก็พัฒนานิคมพฤหัสวังม่วงครับวังม่วงก็มีนะครับ
โอ้วังม่วงก็มีค่ะท่านผู้ชม
ตรงสี่แยกไฟแดง ลานอ้อยนะฮะครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็มีที่หนองแคด้วยครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมีคนสนใจก็คือติดต่อได้ที่เบอร์อะไรนะพี่
083ครับ 155 9258ครับ
ครับผม 155 9258
ครับ
พี่อะไรพี่
ของผมครับชื่อเนทครับ
อ๋อ พี่เนทนะคะท่านผู้ชมโทรมาสอบถามได้นะคะอันนี้
ชื่อเนทครับ เป็นผู้จัดการร้านนะฮะครับผมอันนี้
น้ำจิ้มนี่อะไรพี่
น้ำจิ้มฟาร์มกุ้งสายฟ้าสูตรเด็ดครับจากร้านนี้ครับทำทุกวันนะครับผมอร่อยถูกใจครับขวดละ30
สูตรเด็ดค่ะท่านผู้ชม
บาทนะครับ
30 บาทเองค่ะ
เราซื้อ1 กิโลแล้วก็แถมให้1กระปุกนะครับผม
โอ้ โอเคค่ะ
ครับผมฝากร้านด้วยนะครับ
ค่ะ
ฟาร์มกุ้งสายฟ้านะครับ <coughs> ที่โคกแย้ครับหินกองนะฮะแล้วเราก็วนเวียนมีที่ท่าเรือครับ
ครับผม ท่าเรือ
<coughs> หลายที่ก็มีครับท่าเรือ
อืม โอเคค่ะ
มีวันนี้ครับท่าเรือวันจันทร์นะฮะมีอยู่2สาขาครับ
มีเพจไหมพี่
เพจนะครับ <coughs> เพจก็ฟาร์มกุ้งสายฟ้าครับก็คือสายฟ้าครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะท่านผู้ชมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ฟาร์มกุ้งสายฟ้านะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะคะครับสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับผมครับ ได้กุ้งยัง